ใครที่มีปัญหาเหมือนเราบ้างคะ นั่งเล่นเกม ทำงานหน้าคอมทีไร ปวดคอปวดหลังตลอดเลย ไม่รู้ว่าด้วยความโชคดีหรืออะไรนะคะทำให้เราได้มาเจอกับเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ ราคาก็ไม่แพง แถมบอกลาอาการออฟฟิศซินโดรมพอน้องนั่งสบายมาก ไม่ว่าจะนั่งเล่นเกม ทำงาน หรือนั่งพักผ่อน รู้สึกว่าไม่มีอาการปวดหลังอีกเลยค่ะ ฟังก์ชันน้องก็เยอะครบครันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่รอง support หลัง ช่วยให้ไม่ปวดหลังเวลานั่งนานๆ ที่รองคอปรับได้หลายระดับ และที่เด็ดของน้องเลยก็คือที่พักแขนค่ะ เขาใช้วัสดุลดการเสียดสีทำให้ข้อศอกไม่ดำจากการกดทับอีกด้วยค่ะ ปรับนอนได้หลายระดับมาก และอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งที่พักขาที่ขยับเลื่อนเข้าออกได้ บอกเลยว่าได้ใจไปเต็มๆเลยค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกถึง สาม สีเลยนะคะ ช่วงนี้เห็นว่ากำลังลดราคาลงมาเยอะมากๆด้วย กับน้อง Workstation Office รุ่น Pop Culture Series Model S ตัวนี้ ถ้าใครสนใจน้อง ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ